สวัสดี พี่เสียโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำการหากุ้งอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้ก็จะมาเอาปูด้วยนะคะ จะเอาปูมาล่อกุ้งนะคะ ไอ้ไม่ใช่เอาปูมาล่อ เอากุ้งมาล่อปูนะคะ นี่เอาใส่อย่างนี้แล้วก็จะมัดไว้ ดูซิว่าจะได้ปูไหมนะคะ นี่ทำการล่อปูด้วยนะคะ เหยื่อคือกุ้งนะคะ เดี๋ยวหาที่ล่อปูก่อนนะคะ เอาไว้ตรงไหนดีเนาะ ดูก่อนนะคะว่าตรงไหนปูมันเยอะมีแมงกะพรุนด้วยนี่ค่ะเจอแหล่งปูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาวางไว้ จะเอาเหยื่อวางไว้แถวนี้แหละ นี่เห็นไหมคะ ปู เห็นปูไหมคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ปูค่ะ นี่เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้งล่อปูนะคะ นี่มาแล้วค่ะ ปูตัวใหญ่มากค่ะตัวนี้ จะเอามันได้ยังไงเนาะมันเข้าไปในนั้นแล้ว วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอุปกรณ์พร้อมค่ะวันนี้นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกุ้งกันนะคะ หลังจากที่ค่อยลงไปช้อนมานะคะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บกุ้งใส่กระถางก่อนนะคะ นี่เพิ่งมายังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูผลงานนะคะ ที่ล่อปูไว้ จะได้ผลเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลงานนะคะ ว่าใส่ปูไว้ล่อปูไว้นะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ เดินเงียบๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ได้ผลหรือเปล่าเอ้ยได้ผลอยู่นะคะ ไต่กันยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะคาบกุ้งค่อยไปกินแล้วนะคะ กุ้งค่อยขาดแล้วค่ะ นี่ดูสิเนี่ย หลังจากที่ค่อยไปเอามานะคะ ได้ผลอยู่นะคะ ปูที่เอากุ้งไปล่อนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าต้องเอาไก่สดแล้วล่ะค่ะล่อ กุ้งเขาก็มากินนะคะ กินกุ้งที่ล่อปูนะคะ กุ้งเขาก็เข้ามาอยู่ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ก็ได้อยู่นะคะนี่พอได้อยู่นะคะ นี่นะคะ กุ้งหลายอยู่ค่ะกุ้งนี่ค่ะ นี่ตัวใหญ่ตัวน้อย สะสมกันไป มาเบิ่งกันนะคะว่าตอนที่มีอุปกรณ์พร้อมนะคะ จะได้เยอะไหมนะคะ หลายค่ะ หลาย หลายนะคะ กุ้งกับปู ตัวน้อยคัก ตัวน้อยคักก็บ่เอานะคะ กะปูนะคะ ตัวน้อยก็ปล่อยนะคะ ลงไปจัดการใหม่นะคะ กุ้งส่วนมากมันก็สิแง้มงอมงอมแง้มแง้มอยู่ข้างตะฝั่งนะคะ ถ้าลงไปลึกก็ไม่ค่อยได้นะคะ ได้ก็จะได้อยู่ประมาณขอบขอบ ขอบขอบ ชายหาดนี่แหละค่ะ เนี่ย กุ้ง นี่นะคะ นี่ เก็บสองไม้สองมือนะคะ ทำเวลา น้ำมันขึ้นนะคะ ทำเวลาก่อนที่ น้ำจะขึ้นสูงนะคะ กุ้งเขาก็จะอยู่นำ ขอบขอบ ขอบขอบชายหาดนี่แหละนะคะ ลงไปลึกก็ไม่ค่อยมีนะคะนี่ เอาอยู่นำขอบขอบชายหาดนี่สิ ได้หลายอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ กุ้งนะคะเนี่ย เขาก็จะอยู่ริมริมเนี่ยค่ะ ริมริมเนี่ยเยอะ เนี่ยริมริมเนี่ยเยอะนะคะ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ เบิ่งมันสิมาเข้ากับดักอยู่บ่นะคะ ตรงไปแบบนี้เลย นั่นเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วค่ะ เจนี่ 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 เบิ่งเจนี่นะคะ เนี่ย นี่ มันเข้ามาแล้วค่ะ นี่มันแล่นเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ดักไว้ เบิ่งดิ พูดยังไม่ทันขาดคำนะคะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะเนี่ย นี่ จะให้ดูนะคะนี่ นี่กุ้งทั้งหมดเลยนะคะนี่ นี่มันแล่นเข้ามาแล้ว นี่ค่ะ กุ้งทั้งหมดเลยนะคะนี่นะมันแล่นเข้ามาในตาข่ายเราแล้ว อีกสองสามตัวอยู่ข้างหน้ามันไม่ยอมนะคะ ดูสิ นี่มันเริ่มวิ่งเข้าตาข่ายแล้วค่ะ นี่เอาตาข่ายดักไว้นะคะมาค่ะนี่ นี่ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะนี่ นี่ ดูสิ จะเข้ามาในตะข่ายเยอะขนาดไหนนะคะ โอ้นี่ นี่ เอาคือบ่เห็นล่ะ <laughs> เบิ่งกันจะโชว์ให้เบิ่งนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่จะทำการเอาตะข่ายดักไว้อีกแล้วนะคะนี่
I come and pick you up when sun go down, okay?
หนูโว้ยที่รัก wait for me มันมาออกันอยู่หน้าเน็ตนะคะ แต่ว่ามันไม่ยอมเข้าเน็ตนะคะ ดูสิเนี่ย ค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ เข้าไหมตัวนี้ เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมนะคะ ยกเลย นี่นะคะ อุ้ย กุ้งกระโดดขึ้นมาตายข้างบนแล้วนะคะเนี่ย เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ก็สงสัยจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ มากับคุณสาด้วยนะคะ วันนี้ คุณสาก็เร่งนะคะ เร่งอยากจะกลับบ้านนะคะ ก็สงสัยจะได้ปิดคลิปอย่างเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกคน Have a great time นะคะ everybody.
ขาดเลยนะคะ อันนี้ ผลงานกับปูน้อยเม็ดที่ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วนี่ก็คือผลงานวันนี้นะคะ นี่ค่ะ กุ้งที่ได้นะคะ